ถ้าคุณคลิกเข้ามาฟังคลิปนี้อาจเป็นเพราะคุณเคยตั้งเป้าหมายไว้หลายครั้งว่าจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็ลงเอยเหมือนเดิมทำได้ไม่กี่วันแล้วก็เลิกไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียวและก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวินัยแต่คุณกำลังพยายามฝึกวินัยด้วยวิธีการที่มันไม่ work กับธรรมชาติของคุณเท่านั้นเองค่ะใน อี พี นี้เราจะมาชวนคุยเรื่องวินัยแบบใหม่และเราจะสร้างมันยังไงให้ต่อเนื่องกันค่ะลองคิดตามนะคะถ้ามีโทรศัพท์อยู่ข้างหัวเตียงเต็มไปด้วยแอปสนุกๆอย่าง YouTube TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่คุณตั้งปลุกไว้ตีห้าแต่ก็เลื่อนแล้วก็หลับต่อทุกวันแบบนี้คุณจะโทษตัวเองว่าไม่มีวินัยจริงหรือเปล่าคะหรือบางคนตั้งใจจะเริ่มวิ่งตอนเย็นแต่ก็เลิกงานมาก็เหนื่อยรถติดกว่าจะถึงบ้านก็มืดแล้วจะออกไปวิ่งก็ดูไม่ปลอดภัยสุดท้ายเลยไม่ได้ทำนี่แหละค่ะปัญหาใหญ่ของคนส่วนมากเราไม่ได้ล้มเหลวเพราะว่าขาดความพยายามแต่เราล้มเหลวเพราะว่าระบบรอบตัวของเราเนี่ยมันไม่ได้สนับสนุนสิ่งที่เราต้องการจะทำเลยเราพูดกันเรื่องระบบเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันคือฟันเฟืองตัวสำคัญจริงๆในการที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายระบบในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างหมายถึงการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะเช่นตัดสิ่งล่อใจออกเช่นวางมือถือไว้ไกลตอนก่อนที่เราจะเข้านอนวางแผนล่วงหน้าเช่นเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่คืนก่อนทั้งหมดนี้ดูเป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่มันคือการสร้างวินัยโดยที่ไม่ต้องฝืนใจตัวเองค่ะเพราะมนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ชอบตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่คิดเราทำอะไรซ้ำๆเพราะว่ามันง่ายที่จะทำเราก็หยุดทำอะไรเพราะว่ามันยากเกินไปค่ะอีกเรื่องนึงนะคะความเข้าใจผิดที่หลายคนมีเกี่ยวกับเรื่องวินัยก็คือการคิดว่าเราต้องมีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะเริ่มลงมือได้วันนี้คุณอาจจะรู้สึกฮึดอยากเปลี่ยนชีวิตแต่พอเจอเช้าวันจันทร์ที่ฝนตกงานยุ่งแรงบันดาลใจก็อาจจะหายไปหมดเลยทางออกเนี่ยมันไม่ใช่การฮึดเพิ่มนะคะแต่มันคือการออกแบบตัวกระตุ้นให้พฤติกรรมเนี่ยมันเริ่มสามารถทำได้โดยอัตโนมัติสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมองก็จะเริ่มจำลำดับเหตุการณ์และทำตามโดยที่ไม่ต้องคิดค่ะเหมือนเวลาที่คุณขับรถไปที่ทำงานจนจำทางได้ไม่ได้ขับแบบใส่ใจคุณก็ยังไปถูกค่ะคุณอาจจะสร้างระบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะยกตัวอย่างตัวเดียวเองเนี่ยตื่นเช้ามาก็จะอาบน้ำแต่งตัวทันทีไม่เคยแช่ตัวเองในชุดนอนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะลงมาเก็บกวาดบ้านชงกาแฟเปิดคอมตรวจงานของเมื่อวานทำแบบนี้ค่ะเป็นรูทีนทุกวันสมองไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าเช้ามาจะต้องทำอะไร step หนึ่ง สอง สามเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมซ้ำๆที่ไล่มาเลยตั้งแต่เราตื่นเราทุกคนสามารถใช้พลังงานนี้สร้างวินัยได้นะคะแค่ทำให้มันเริ่มง่ายๆแล้วก็ปล่อยให้ระบบของสมองเนี่ยทำงานแทนบางคนฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการมีวินัยแล้วรู้สึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เริ่มตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่โตอลังการเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะตื่นตีห้ามาออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงเสร็จจากนั้นจะอ่านหนังสือเคลียร์งานเก่าแล้วก็ออกไปทำงานวันแรกนะคะอาจจะทำได้วันที่สองเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยวันที่สามเลิกเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าเป้าหมายที่คุณตั้งเนี่ยมันไม่เหมาะกับชีวิตจริงของคุณเลยเป้าหมายที่ดีไม่ใช่เป้าหมายที่ดูเท่เวลาพูดถึงค่ะแต่คือเป้าหมายที่คุณสามารถทำได้จริงทุกวัน แม้ในวันที่คุณเหนื่อยที่สุด แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักของหนังสือ Tiny Habits ค่ะ เขาเสนอว่าหากอยากเริ่มนิสัยใหม่ให้เริ่มจากสิ่งที่เล็กจนแทบไม่มีข้ออ้างค่ะ Tiny Habits เนี่ยเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เดียชอบมากเลยนะคะ เป็นเรื่องของการสร้างระบบเล็กๆให้ตัวเองมีวินัย เดียเริ่มออกกำลังกายได้บ่อยขึ้นก็จากหนังสือเล่มนี้เลย เพราะว่าหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าอยากออกกำลังกายเนี่ยให้เริ่มจากการอาจจะสควอตแค่วันละสองครั้งก่อนก็ได้ ถ้าอยากอ่านหนังสือก็อาจจะเริ่มจากอ่านครึ่งหน้าก่อนนอนก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนนะคะ ให้เราเริ่มในสิ่งที่เล็กที่สุดแบบนี้เลยค่ะ คือเขายกตัวอย่างได้เล็กมากสมชื่อไทนี่ เล็กจนเรารู้สึกว่าถ้าขนาดนี้แล้วยังทำไม่ไหวเนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ มันก็เปิดโลกแล้วว่าจริงๆแล้วคีย์สำคัญขอให้เราได้ลงมือทำเท่านั้นเอง และมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำแค่นิดหน่อยเท่านั้นตลอดไปนะคะ แต่คือให้สมองเราเนี่ยเริ่มเชื่อว่าเราเนี่ยทำได้ เป้าหมายที่เล็กมากในตอนแรกจะช่วยให้คุณสร้างความรู้สึกรู้สึกสำเร็จในทุกวัน ไม่ล้มเลิกไปกลางทาง แล้วก็ค่อยๆขยายพื้นที่ความมั่นใจของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะงั้นถ้าวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีวินัย ลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าคุณพยายามทำในสิ่งที่เกินความสามารถจริงของตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ วันนี้ลองลดขนาดเป้าหมายให้เหมาะกับจังหวะชีวิตของตัวเองแล้วเริ่มใหม่ดูอีกทีนึงค่ะ หลายคนพยายามฝึกวินัยด้วยการบังคับตัวเอง แต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่ามันฝืนตัวตนจริงๆ ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเราเราต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราอยากเป็นค่ะ สิ่งนี้เรียกว่า identity based habit ค่ะ หรือการสร้างวินัยผ่านการเปลี่ยนภาพตัวเอง เช่นกันการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมาจากการที่คุณมี identity ที่อยากเป็น แล้วพฤติกรรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามโดยที่ไม่ต้องฝืนใจ วินัยจะกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของคุณโดยที่ไม่รู้ตัว อีกเรื่องสำคัญที่น่าจะต้องปรับหากเราอยากมีวินัยต่อเนื่องนะคะ นั่นคือการเลิกกดดันตัวเองแบบสุดโต่งค่ะเพราะว่าในช่วงเริ่มอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันทำให้คุณเริ่มต้นได้เร็ว แต่สุดท้ายการทำอะไรแบบสุดโต่งมันก็จะพังเร็วกว่า เพราะว่ามันไม่ได้คำนึงถึงความผันผวนของพลังงานชีวิตเรา อารมณ์ของเรา แล้วก็สถานการณ์ในชีวิตจริงเราเลย การที่มีเป้าหมายชัดเจนหรือเป้าหมายใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือความยืดหยุ่นในการทำเป้าหมายนั้นวินัยเนี่ยจะสามารถยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถทำมันได้ทุกวัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ไหนสถานการณ์ไหน ถ้าเราตั้งใจว่าเราอยากจะนั่งสมาธิทุกวันนะคะ แต่วันนี้เหนื่อยมากเลย เราอาจจะลดจำนวนนาทีที่เราตั้งให้ตัวเองทุกวันลง เป็นจำนวนนาทีที่เราสามารถทำได้ แต่เรายังคงได้ทำอยู่ในวันนั้นโดยที่ไม่ข้ามไป หรือวันนี้คุณอาจจะสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะออกกำลังกาย แต่วันนี้คุณเหนื่อยมากเลยรถก็ติดไม่มีแรง ก็อาจจะเป็นแค่เดินเล่นรอบหมู่บ้านก็พอหรือถ้าวันนี้คุณกินเค้กมาหมดก้อนเลย พรุ่งนี้คุณก็อาจจะลดอาหารของหวานลงให้เราสามารถเอาใหม่ได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ คนที่อยู่กับวินัยได้นานก็คือคนที่ยืดหยุ่นได้โดยไม่หลุดจากเป้าหมาย คนที่มีวินัยต่อเนื่องเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะมีความเมตตากับตัวเองด้วย คือรับได้ว่าวันนี้ต่อให้มันไม่เป็นตามระบบที่วางไว้ พรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสเริ่มใหม่ หรือสามารถทำอะไรที่มันทดแทนได้ วินัยเนี่ยมันไม่ใช่การกดดันตัวเองทุกวัน แต่มันคือการดูแลตัวเองให้กลับมาใหม่ได้ทุกครั้งที่เราหลุดค่ะสมองของเรามีความน่าสนใจมากอยู่อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสมองเนี่ยมันไม่ชอบการเริ่ม แต่มันโอเคกับการทำต่อ คือถ้าเราเริ่มไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำต่อเนื่องได้ หลายครั้งเราจะรู้สึกขี้เกียจเพราะว่าเราไม่ได้ไม่อยากทำนะ แต่เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นมันก็เลยดูใหญ่ในหัวของเรา สมมุตินะคะ ถ้าคุณจะเริ่มเรียนขับรถยนต์ทำโปรเจกต์ใหม่อะไรสักอย่างนึง ทำเพจ Facebook หรือแม้กระทั่งอาจจะอยากเริ่มทำช่อง YouTube เรื่องกังวลในหัวคุณจะมาเพียบเลย เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ทุกๆอย่างอะค่ะ ส่วนมากมันจะทำให้เรากังวล เราก็เลยมักไม่ได้เริ่มเพราะเราแพ้ความกังวลในหัวนั้นไปก่อน นี่ก็เป็นหนึ่งในที่มาของการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือพอเวลาที่เราเริ่มลงมือไปแล้วอะส่วนใหญ่สมองจะบอกว่าอ่ะไหนๆก็เริ่มแล้วงั้นทำต่ออีกหน่อยก็ได้ และยิ่งถ้าการเริ่มนั้นนะมันออกดอกออกผล คุณจะยิ่งมีแรงทำอีกทำอีกทำอีก นี่แหละค่ะคือพลังของการเริ่มต้นจากสิ่งที่น้อยที่สุดจนเป็นโมเมนตัมค่ะ เวลาที่คนเราเนี่ยมีกำลังใจจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ บางคนเนี่ยโดน motivate จนฮึกเหิม อยากจะเปลี่ยนทุกอย่างไปพร้อมๆกัน อยากจะนอนเร็ว อยากจะออกกำลังกาย อยากจะเลิกกินหวาน จะตื่นตีห้า อยากจะนั่งสมาธิ อยากจะอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าคุณตั้งเป้าหมายรวดเดียวเป็นสิบอย่างแบบนี้นะคะ มันอาจจะพังภายในสัปดาห์แรกเลยก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าธรรมชาติของสมองเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างพร้อมๆกันค่ะแนวทางที่ยั่งยืนก็คือให้เราลองเปลี่ยนทีละเรื่อง เปลี่ยนเล็กๆแต่เปลี่ยนต่อเนื่อง ตัวอย่างที่ดีมากนะคะ คือแนวคิดไคเซนของญี่ปุ่นนะคะ เป็นปรัชญาที่เน้นเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ยั่งยืน คือแทนที่จะเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ย แต่ให้เราปรับทีละนิดทุกๆวันค่ะ แล้วผลลัพธ์เนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดนะคะ ในระยะยาว ความต่อเนื่องจะชนะความสุดโต่งเสมอค่ะ อีกเรื่องสำคัญนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถสร้างวินัยได้สำเร็จก็คือการเอาแผนของคนอื่นมาใช้โดยไม่ดูว่ามันเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนชีวิตของเขาค่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีครอบครัว เขาอาจจะไม่ได้เลิกงานดึก การออกแบบวินัยที่เข้ากับชีวิตคุณเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ วินัยที่ดีต้องอยู่ได้กับบริบทชีวิตจริงของเรา ไม่ใช่วินัยที่คุณต้องเป็นยอดมนุษย์เพื่อรักษามันไว้ ถ้าคุณออกแบบวินัยให้มันเหมาะกับพลังงานชีวิตสภาพแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติของคุณเองได้แล้วเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกว่ากำลังฝืนตัวเองเลย แต่มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างกลมกลืนค่ะวินัยที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการรักและเคารพตัวเองก่อน เพราะเมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะอยากดูแลร่างกายตัวเองให้ดี คุณจะอยากนอนให้เพียงพอ คุณจะอยากเลือกกินของที่มีประโยชน์ คุณจะอยากตื่นมาใช้ชีวิตอย่างมีพลัง เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า ไม่ใช่เพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่ดีพอเลยต้องปรับปรุงนู่นนี่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการที่เราสร้างวินัยให้กับเรื่องอะไรในชีวิตของเรา หมายถึงเราอยากดีขึ้นในเรื่องนั้นค่ะ เท่านั้นเลย สรุปภาพรวมอีกครั้งนะคะ วินัยที่สามารถทำได้ยั่งยืนในระยะยาวเนี่ย มันควรจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งก็คือไม่ได้เป็นการฝืนตัวเอง สอง เราสามารถเริ่มจากน้อยที่สุดที่เราสามารถทำได้ สาม ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในวันเดียว แต่ค่อยๆ ปรับทีละเรื่อง สี่ ไม่ได้เป็นการทำตามคนอื่น แต่คือเป็นการเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับธรรมชาติของเรา ห้า ไม่บั่นทอนตัวเองเวลาที่ทำไม่ได้ แต่กลับมาใหม่ด้วยความเมตตาที่มีให้ตัวเองค่ะ ก็ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนจบนะคะ ถ้าหากว่าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ